บ๊ายบาย เป็นแค่เอาเลยแก ไหนเลยปักกิ่งเหรอ
โนนสะอาด
โนนสะอาด
ไหน
ไม่มีสกปรกเลย
มีคนเดินมาโอเคค่ะ ตอนนี้ทำอะไรครับ
นอน
อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
หิว โนนสะอาดที่ไหนโนนสะอาดคือจังหวัดอะไรอะ
อยู่ไหนครับ
เขาถามอยู่ไหน
ไหน
โนนสะอาดโนนสะอาดคือจังหวัดอะไร เดา
นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อผมเดาว่า ขอนแก่น ขอนอันนี้ขอนแก่นอยู่จะหนองคายแล้ว
เมื่อกี้มันเหลือ ร้อยห้าสิบห้ากิโล แต่ว่า ร้อยห้าสิบห้าโลคือเวียงจันทร์เลยนะ
เอาพูดกระเป๋าคนอื่นก่อน
มันน่าจะ ถอยลงมาหนึ่งชั่วโมง
พี่พี่ สงสาร
คอนเทนต์
ทำไมต้องดูแบบว่าตั้งใจมาก
ตั้งใจมาก
ทำอะไรกันครับ
ไม่สดชื่น
มาชมบรรยากาศครับ
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
ภูแมนคาเฟ่
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวลองใส่จานนี้เลย
ที่ตามหามาทั้งวันเลยนะเนี่ย
ตั้งแต่ออกมาจาก
ใช่
รสชาติ
ตั้งแต่ออกจาก
บางซื่อ
เป็นไงครับ
กรุงเทพไป
ไม่ยอมกินอเมซอนนะ
เพราะ
มารอมากินที่นี่เลย
จะ อืมกินแล้วเป็นไง
เหมือน <laughs> เหมือนกัน
เนี่ยเอาจานไข่ขาวมาใส่
ไม่ว่าเราจะไปประเทศไหน เราต้องได้ลิ้มรส
นี่นี่นี่ดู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 
รสชาติของแต่ละประเทศนั้นๆ เพื่อความเป็น signature
อะไรโจ๊ก
จึ๊กจึ๊กจึ๊กใช่เหรอจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อุ้ยแม่งมันหนามากเลยพี่
แล้วขนมปังน่าโรยมากขนมปัง
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอา นี่เบนี่เบ
เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้สั่งอะไรไป
แซนด์วิชทูน่าความความหมายของเราคืออะไรครับ
แซนด์วิชทูน่า สามเหลี่ยม
อ่า
สามเหลี่ยม
ตัดเลยได้ป่ะคัดคัดเลยได้ป่ะ
แล้วก็แบบ
คัดอะไรคัดคัดคัด
อ่า
เพราะว่ามันไม่ขาด
ไม่คันคันกล้องเนี่ย
คัดเนี่ยคัด
เอาไปทางนี้แหละ
อ๋อเนี่ยสะพานเนี่ยป้ายอยู่นี่
สะพานแม่น้ำซองมันเขียนว่าสะพานแม่น้ำซอง
ทำไมครับ
จะไปเล่น zipline
ไหวเหรอคายักอะ
ไม่แต่มันปล่อยไหลอย่างเดียวเลยพี่พี่
มันแพง เอ๊ะ
แต่มันแรงไง
ไม่ใช่ มันแรงมากเลย
ใช่
คุณต้อม คุณต้อมเป็นไงคะ
สบายผมไม่ลงอยู่แล้ว
จะพายเรือคายัก
บรรยากาศดีมากครับ zipline ต้องโดนแล้ว
ต้องมาแล้วเหรอกล้าเล่นแล้วเหรอ
อ่าต้องมาแล้ว ถ้าได้อยู่ถ้าถ้าความเร็วประมาณนี้นะมาได้ไงเขาจะดึงกลับไปแล้ว
ฮะ นี่ไง เอาพี่ต้อมกล้าไหม
อืม
ฮะ
ไม่เอา กลัว
ใช่เขาจะดูว่าตรงนี้ได้อีกเปล่า เนี่ยทีนี้ก็เห็นเขา
เห็นไหม
ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยพี่ไปอีกหน่อยไกลๆหน่อย นี่มันโค้งไปอีกไปอีก
เห็นเห็นเขาอยู่ไหม
มามามาไปอีกหน่อยอีกหน่อย
แก้ว แถวนี้มีร้าน
เอ้ยลอตตี้
เขาบอกว่าเดินขึ้นไปหน่อย
ยังเลย ไก่ย่างเออเลยเหรอไม่เลือกเลยเหรอ
มีหอยแครงไหม อ๋อมีเนมีเนมีเนมี
หัวเราะ
navigator นำเหรอคะ อ๋อเนลมีเนนำ
วันนี้ฝนตกเราเลยต้องใส่เสื้อกันฝนค่ะ
เดี๋ยวกินขนมลองบ้าง
เอาขึ้นไปสิ
แก๊งคนห้าวครับ
เข้าน้ำก่อนดีกว่า
นี่แก๊งวัยรุ่น
นี่เอาเรือมันอยู่โต๊ะโต๊ะเดียวเดี๋ยวเราเผื่อแขกคนอื่นพี่ต้อง
ฮะ
พี่ต้อง
ใช่ที่ผม
ทำไมทำไมคุณไม่ขึ้นคะ
เมื่อย
เพราะอะไรคุณถึงไม่ขึ้นครับ
เมื่อยเมื่อย เมื่อยอันนี้เรื่องจริงคือไม่ชอบเมื่อย <laughs> ยังไม่ชอบเมื่อย
คุณไม่สู้เหรอครับ นี่ ที่นอนพี่ต้อม
นี่ สบาย
เราว่าจะไม่เอากระเป๋าไปอ่ะลืม
ชิวๆ เสียดายไม่มีกาแฟให้จิบไม่ได้ต้องจิบโค้กแทน
เดี๋ยวจะไปเทน้ำ
สองอย่างสามหมื่นห้าเมื่อกี้ตกใจ
จับหิน
อื้อหือแล้วฝั่งทางขึ้นทั้งคู่ อื้อหือฝั่งทางขึ้น น้ำยังไม่เข้าเลยจ้า
ยังไหวอยู่ไหมครับ
ไหวค่ะ ไหวได้ Excellent
ถึงหนูจะผอมแต่หนูแข็งแรงมาก
มันสูงมัน
จ้ออะไร
มือ นี่
เอ็น
เจ็ดหมื่นห้า
ทุกทีต้องได้กินโรตี
โรตีโรตีเชียงใหม่สิบบาท
มา มาทุกที่ต้องได้กินโรตี
สิบบาท
มาลาวก็ต้องได้กินโรตี
ผมว่าเปลี่ยนไปเที่ยวเชียงใหม่กันดีกว่า
เอาไปเที่ยวนะไม่ได้ไปทำงานอะ
เออไปเที่ยวอ่ะแบบดาวคืนนึงแต่ว่าเชียงดาวไม่ต้องไม่ก็ได้
มันแจ่มไม่ไปนะไม่มีอะไร
เออเชียงดาวก็ไม่ค่อยมีอะไร
คุณจะไปไหนครับ
อ๋อเมืองคองเมืองคอง เมืองคอง
คืออะไร
เมืองคองเป็นแม่น้ำอยู่ในเชียงดาวแต่เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านแบบคนที่นั่น
โฮมสเตย์เหรอ
ใช่ ถูก
จัดหน่อยสิ
ได้ได้เชียงใหม่ เจอ
นั่งเครื่องบินนะหรือรถไฟนอน
นั่งเครื่องดิ นั่งเครื่องดีกว่ารถไฟไม่เอาแล้วพอแล้ว
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ลองแล้วรู้แล้ว
พอแล้วนะ
ไม่สนุก มีคนอาการไม่ค่อยดี เฮ้ยเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไหวหรือเปล่า
ข้างหลังข้างหลังไม่ไหว
ข้างหลังก็ไม่ไหวแล้วเหรอ
หลังจาก
อันนี้ซึมหนักนะ อันนี้ซึมหนักแล้วนะ
น้องสาว หลังจากขึ้นเขามาเป็นไงบ้างครับ
แล้วบอกว่าแข็งแกร่ง
เป็นไงบ้างครับผม
โอ้ยสบายชิวๆไม่เลย
ขาสั่นนะ ไปอีกไหม
ไปดิ
พี่ขาไปขึ้นเขา
ไปไปไหมตั้ม
ไปอยู่แล้วโถผมเดินเร็ว
เป็นไงครับ
เดินเร็วผมเดินเร็วไปแป๊บขึ้นขึ้นห้าทีมั้งลงห้าที
เป็นไง
ไม่ทันได้เปียกเลยผม
ไปไหนคะโจ๊กไปไหนคะ
ไปอาบน้ำตรงรีสอร์ท
ฮะ
ไม่ใช่สิ
ไป
ไปปั่นเป็ด
ไปปั่นเป็ด
มาลาวมาปั่นเป็ด มาปั่นเป็ด ตอนนี้อยู่เวียงจันทร์ค่ะมากินข้าวที่ร้านนาดาวอยู่ใกล้กับ ไฮไลท์ของเวียงจันทร์
เจ๊ไปฝั่งนู้นเลย เป็นไงบ้าง
ป่วยแต่สู้
อืม
หลับทั้งคืนเลยเนี่ย พอคืนนี้เรานั่งคู่กันใช่ไหมไม่ต้องมีใครกั้นกลาง
ใช่ค่ะ
น่าจะลั่นนะคืนนี้ เพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
อ๋อเป็นซอสเซจไม่มีปลาเป็นซอสเซจ
วันนี้เรามา
ปลาปลาลาพริก
กินสเต็กค่ะ
ไก่ก็ไม่ไก่
ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้
แล้วเมื่อคืนอะพอกินยาแล้วไม่กินข้าว แล้วท้องมัน
ไม่
ได้ท้องมันท้องมันแบบรู้สึกเหมือนจะดัน
ตามรีวิว
มากตัดสินใจ
อารมณ์คล้ายๆ
หรือว่าในห้องมันมีขนมปังอยู่ ยัดขนมปังเคี้ยวก็ไม่ค่อยลง
กินสเต็ก
ช่วยนะ
ห้ามพูด เพราะว่ากินอยู่ห้ามพูด เดี๋ยวโดนดุ
ตีนะ
คุณครูเขาดุ
ผมมองว่าพี่ง่ายหลักสุภาพสุภาพ
ไปยังไงครับ
ได้กลิ่นของการย่างแบบไม่ไหม้อะย่างเตาอะ แล้วก็กลิ่นกลิ่นควันกลิ่นกลิ่นถ่าน
เนื้อเนื้อนุ่มไหม
เนื้อนุ่มครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับผม
รักสุขภาพ
ชิมสิ
นี่คือมัน นี่คือมัน
มัน
เบญจพังอยู่
กินอะไรอยู่กินไหม
เป็นไงคะ
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม เป็นจะได้ เป็นดีเป็นดี
นุ่มจริงนุ่มจริงเนื้อ
ละมุนละมุน
หน้าตาดูเหมือนแล้ว
ลอยทำไมพี่ลอยขนาดนั้นล่ะ
ยังไม่นอนเลยเมื่อคืน
<laughs>